Hello YouTube วันนี้อยู่กับเกมไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เกม
เห็นอาม่าว่า
ไม่กด วินแว่นดำอีกแล้วโอเคครับ โอเคครับวันนี้เราเดือนมีนาเข้าสู่เดือนมีนาแล้ว ก็ต้องรีวิวอะไรอย่างหนึ่ง สักหน่อย หลังจากปิดเทอมแล้ว โอเคอ่ะ อยากกลัวประสาทอะไร กล่อง โอเคครับรีวิวแม็กปาท่องโก๋ ครับโอเคครับชิ้นมันใหญ่มากอะคือ ไม่นึกเลยว่าแม็กมันทำทำใหญ่ขนาดนี้ ราคาประมาณ สิบเก้า บาทครับตอนนี้ขายที่แมคโดนัลด์นะครับแต่ไม่รู้ว่า ไม่มีขายที่ไหนบ้าง แค่นั้นพอ น่าจะขายมากกว่าโอเคครับ
ข้าวผัดที่เด็กกินเหลือมีเยอะไหม
เรามากินกันเลยครับ จะอร่อยขนาดไหน
กินข้าวผัดก็ได้
โอเค อ่ะ
เส้นหมี่เอาไว้ให้แฮก
เลอะดิบอีกโก้
ครึ่งครึ่งอ่ะ
บ้าตาย โอเค จิ้มไปเลยครับ
ก็ให้มากิน
อืม โอ้ โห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 
เส้นหมี่นั่นเก็บไว้ให้
โอ้ ซอสจิ้มนี่อร่อย โอ้
ได้กินสาย
แค่จิ้มนี่ก็น่าอร่อยแล้วนะ
เขาเข้าไปข้างในนะ
ดูเหมือนถ้าเราใช้ซีจิ้มนี่โอ้โห
ได้นะเอาให้
ยิ่งสุดเลย
อ๋อ
เออ โอเคครับ อีไดมา เรียนแบบญี่ปุ่นหน่อย อ่า อ่า
ใครจะกินกล้วยหอมมาเอานะอร่อย
อ่า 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 เนื้อมันแน่นมากอ่ะ เนื้อปังแน่นมาก ง่ายสุดๆเลย แล้วก็ความหวาน ฮอตผัด
ทำข้าวผัด
แหมอร่อย ถ้าอยากเพิ่มฮอตผัดก็เพิ่มอีกสิบบาทนะครับหรือได้หรือเป็นสตรอเบอรี่ก็ได้สิบบาทแต่ถ้าเป็นชีสซี่ดิบต้องสิบห้าบาท อืมหวานอร่อยโคตรอ่ะอืม อืม อืม อ่ะ อืม อืม ยัมมี่ อยากโหวตอยากเรตติ้งให้แมคโดนัลด์นะประมาณ สี่เพราะว่าเนื้อมันแน่นที่สุดเลย แน่นกว่าที่ไหนแล้วก็ big size ด้วย คุ้มมาก รสชาติและอร่อยด้วย อืม โอเค เราสุดยอดแหละ Today's Winnie Pie
ของพ่อ ทำอะไรนอนเหรอ
ดึง
เออ
ไง ดี ดึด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 นะ อ๋อ
ตาลทำอะไร
ไม่ต้องกินจนหมดหรอก
ไหนอ่ะ เพราะว่า เนื้อมันแน่นกำลังดีแล้วก็ อยากพูดซ้ำๆเถอะ เออมันเข้ากำลังดีเลย ราคาก็ถูกถูก อืมขอนั้น ขอลาไปก่อนนะครับแล้วก็ปาท่องโก๋ ดิบ ปาท่องโก๋ ดิบ อ่าอืม เอา